สวัสดีครับวันนี้ครัวเที่ยวตามใจจะลองทำหมี่ตะคุนะฮะ หมี่ตะคุผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นหมี่โคราชหรือเปล่านะครับ ตัวนี้เขาจะมาพร้อมน้ำปรุงสำเร็จรูปนะครับ แต่ก็ ในวิธีปรุงก็บอกไว้ว่า ให้เอาน้ำผงเอาน้ำปรุงนี่นะฮะมาผสมกับน้ำแก้วครึ่งนะครับ แล้วก็เนื้อสัตว์เราจะใช้อะไรก็ได้นะฮะผักอะไรก็ได้นะครับวันนี้ผมก็เลยจะลองผัดใส่ถั่วงอก แล้วก็หมูสับแล้วผมจะเพิ่มกระเทียมเข้าไปด้วยนะครับ <coughs> เดี๋ยวจะลองทำดูนะครับว่า รสชาติจะเป็นแบบไหนเพราะไม่เคยทานเหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวไปชมวิธีทำกันนะครับ ครับเรามาถึงขั้นตอนการทำหมี่ตะคุนะฮะผมก็จะเอาน้ำมันนะครับที่ เขามาจากซองเครื่องปรุงนะครับใส่แล้วเดี๋ยวจะเจียวกระเทียมก่อนนะครับ หอม หอมครับ นะครับเท เครื่องปรุงที่เขามาให้มาเนี่ยทั้งซองลงไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาหมูสับ ลงไป รวนก่อนนะครับ หอมมากเลยนะครับ ไม่เคยทานเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวผมจะไม่ปรุงรสนะครับจะลองดูว่ารสชาติ original ที่เขาทำมาเป็นแบบไหนนะฮะ โอเคเดี๋ยวขอตัวไปผัดหมูให้สุกก่อนนะครับ ครับหลังจากรวนหมูหอมแล้วเราก็ใส่ น้ำลงไปนะครับ ใน คู่มือก็บอกว่าให้ใช้แก้วครึ่งนะครับ ใส่หมดเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวรอให้เดือดก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่เส้นหมี่ลงไปใส่เส้นหมี่ลงไปนะฮะ ครับตอนนี้ น้ำปรุงเราก็เดือดแล้วฮะเราก็ใส่เส้นหมี่ลงไปเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะผัดเคี่ยวจนน้ำงวด นะฮะ ครับเมื่อตะกี้นี้แอบชิมแล้วรสชาติพอดีเลยนะฮะไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ใช้ไฟค่อนข้างอ่อนนิดนึงเราก็ปล่อยเขางวดไปนะฮะ โอเค เดี๋ยวใกล้เสร็จแล้ว ถึงตอนใส่ถั่วงอกเข้ามาชมกันอีกทีนะครับ ครับตอนนี้หมี่ตะคุของเราก็ น้ำงวดแล้วครับเราก็ผัดต่ออีกเล็กน้อยนะฮะ ตอนนี้ก็ใส่ ถั่วงอกลงไปเล็กน้อยแล้ว หอมฉุยเลยนะครับ ครับใส่ ต้นหอมแล้วก็ ถั่วงอกลงไปเพิ่มนะฮะเพิ่มสีสันนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสำหรับหมี่ตะคุนะฮะ เดี๋ยวเราไปชมในจานกันอีก นะครับ ครับนี่ก็เป็นหมี่ตะคุนะฮะที่ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าต้องผัดแห้งขนาดไหนนะฮะเราก็ อ้างอิงจากผัดไทยแล้วกันเนาะ ก็ได้มาเป็นหน้าตาแบบนี้หอมฉุย รสชาติอร่อยทีเดียวเลยนะครับยี่ห้อนี้ โอเคนะครับคลิปโดนใจอย่าลืมกดติดตามไปด้วยเที่ยวตามใจ .com แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ